สวัสดีค่ะ มื้อนี้กับ SawEsanBanthung เนาะค่ะ มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดแกงอ่อมปลาค่อสู่กิน แกงอ่อมของเรามื้อนี้นะคะ เราจะใส่ผักกวางตุ้ง ผักชีลาว ใบผักอีตู่ ใส่บักเขืออ่อนๆค่ะ แล้วก็เพิ่มความนัวความแซ่บด้วยบักขามอ่อน สูตรนี้รับรองเลยค่ะ แซ่บชัวร์ค่ะ น้ำร้อนแล้วเนาะค่ะ เราเอาหอมแดงที่เราโขลกไว้นี่ลงไป ตามด้วย ใบมะกรูด ตะไคร้ ทุบบุบจ้ะ ลงไป แกงอ่อมปลาค่อค่ะ มื้อนี้แกงอ่อมปลาค่อใส่ผักกวางตุ้ง ผักชีลาว ใส่ใบผักอีตู่ หอมๆเลยค่ะ เป็นเมนูที่เฮ็ดกินง่ายเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝน ปลานี่หลายคัก น้ำเดือดๆจั่งซี้ล่ะค่ะ ใส่ปลาค่อลงไป ปลาค่อตัวใหญ่ๆ ใส่บักเขือลงไปเลยค่ะ สูตรนี้ค่ะ ใส่บักขามอ่อนทุบลงไปนำ เพิ่มความเปรี้ยวนิดๆ รับรองเลยค่ะ กลมกล่อม ตามด้วยค่ะน้ำปลา น้ำปลาร้าจักหน่อยหนึ่งค่ะ เกลือนิดนึงค่ะ เฮาถ่าให้มะเขือสุกแล้วนะคะ เฮาก็สิเอาผักลงไป มักผักหลายกะใส่หลายตามใจชอบค่ะ ผักกวางตุ้ง แกงอ่อมมาค่ะ ใส่ผักหลายๆ ผักกวางตุ้ง ผักชีลาว ใบผักอีตู่ค่ะ ใส่ลงไป หอมค่ะ หอม แซ่บแซ่บค่ะ เป็นตอนปลาค่อเฮาด้วยค่ะ ตอนใหญ่ๆ ตบท้ายด้วยต้นหอมค่ะ เอาพอผักยุบค่ะ ได้ที่เลย เพิ่มรสชาติความหอมด้วยข้าวคั่ว อันนี้ก็แล้วแต่มักเนาะค่ะ นี่ถ้าใส่ข้าวคั่วนะมันสิหอม ความเป็นแกงอ่อมปลาค่อกะเสร็จสรรพเรียบร้อย เดี๋ยวชิมรสชาติเบิ่งค่ะ ขนาดพอเฮาใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วค่ะ กลิ่นมันสิหอมขึ้นมาเลย นัวนัวนัวค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ SawEsanBanthung กะเฮ็ดเมนูแกงอ่อมปลาค่อสู่กินค่ะ แกงอ่อมปลาค่อสูตร SawEsanBanthung กะเสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ มาค่ะ น้ำพริกค่ะ พริกป่น น้ำปลา บักนาวค่ะ รับรองเลย แซ่บชัวร์ค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ